อ่ะมาสวัสดีครับผมเฮียตีจัดให้จากร้าน TS Big Bike นะครับ
ผมนนท์ยิ้มหวานเซลร้านเฮียตีจัดให้ครับผม
ดึงดังหน่อย ดึงดัง
ดึงดังเหรอ
เข้าใจคำว่าดึงดังป่ะ
เนี่ยดึงดัง
ดึงดังยังไง ดึงดังต้องทำยังไงดึงดัง ต้องไหนต้องไหนอ่ะเฮ้ยปั๊บดึงดังเฮ้ยโอ้โหนี่เขาเรียกดึงดังอ้าวดึงดัง มึง โอ้โหไอสัตว์ไม่ได้ ไม่ได้
สุดท้ายผมก็ลืม
อ่ะ เอาดึงดัง
ดึงดัง
ดีไอ้
ดัง
โอ้โหนี่เขาเรียกท่าดึงดังเหรอ อ่ะเอารีวิวรถเข้าใหม่โอ้โห แม่ง Sonic RS
เริ่มที่
125
อ้าว
นี่ กูสาสตาร์ทไว้กูสาสตาร์ทไว้ ลำบากกูอีกแล้ว เฮ้ยมันทีเดียวติดเลยนี่ว่ะ
ก็ใช่พี่มันคือการทดสอบเครื่องยนต์
โอ้โห
ไม่เจ้าโว้ย สุดยอดจริงๆ
9,999 บาท
9,999 บาท
ที่อื่นขายโน่น 12,000
นี่มัน Sonic ปีศาจชัดๆ
เล่มครบพร้อมโอน 9,999 บาท
โอเคครับ
นะสภาพแบบนี้โอ้โหได้ล้อแม็กด้วยยางเต็มด้วย
หาได้จากที่ไหน
แล้วไฟเนี่ย ติดครบหมดนะ ติดครบหมดนะ ทำเป็นเล่นนะ
ท้ายก็ติด
แล้วเขาบอกนะคราวนี้หมกมาเห็นท่อเดิมๆแบบนี้นะ คาบูเอ็นโป
เขาบูเอ็นโปด้วย
คาบูเอ็นโป โอ้โหมีคาบูเอ็นโปครับ 9,999 บาท
9,999 บาท
ขันต่อไป
GX
GSX S 750 ปี
750 คิดว่าน่าจะเป็น17
2017
เอามา17
คันนี้ สภาพแบบนี้เขาเรียกว่าโอ้โหสภาพพร้อมใช้งาน
ใช่พร้อมใช้งาน
สวยเลยแต่มีตำหนินิดนึงนะล้มแปะมา เอ้ยไม่ได้ล้มแปะอันนี้น่าจะราวผ้า
ราวผ้าโดนราวผ้ามา
กำแพงบ้านขูด
ครับ
นะถ้าล้มแปะเนี่ยมันต้องเข้าเครื่องก่อน เครื่องต้องโดนก่อนตุ้มไปแฮนด์ต้องโดนก่อนนะ อันนี้เขาบอกราวผ้าใช่ไหม
ใช่
ท่อ JP ไทเทเนียม
เย็ด
สีเดิมช้ำๆชิวหน้า
คิวหน้าแต่งมีแล้ว
โอ้โห ครบเลยอ่ะ ครบเลยอ่ะ
ยางก็เหลือๆพร้อมใช้งาน
ยางเหลือโซ่สเตอร์ได้หมายคันนี้อยู่ที่
มา 18,000 โล
โอ้โห โอ้ย
JP Racing อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยดุดันมาก บิดมาตามมือ
ขวัญใจสายลั่น ต้องคันนี้เลย นะ 179,000 บาท
179,000 บาท
ลดไป 4,000 มีตำหนิรอยขีดข่วนเหลือ 175,000 บาท
175,000 บาท
นะ
โอ้โห
คันต่อไป
CRF
Honda CRF 300L ปี 2022
โหปี 2022 ด้วย
ปี 2022 คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 139,000 บาท
โอ้โห
เพราะอะไรเพราะสภาพนี้เลี่ยมเลย สภาพนี้เขาเรียกว่านางฟ้าป้ายแดง รถเหมือนเพิ่งออกมาจากศูนย์ วงล้อนี่ซีกล้วนนี่ไม่มีสนิมเลย นะพักทงพักเท้านี่ไม่มีรอยเลย
พร้อมโดดเนิน
นะ
พร้อมเข้าป่าเข้าเขา
โอ้โห นะแหลกมีให้แล้วด้วย
โมโตสกิล
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
โซ่สเตอร์พร้อม
นะนี่บาร์โค้ดยังอยู่ข้างเครื่องอยู่เลย นะไม่โอ้โหไม่ 9,200อะ
อุ้ย ใหม่ 9,000
พร้อมลุย เข้าเนี่ย รถแนวนี้จะไปขายแถวไหนรู้ไหม โคราชนี่ขายดีมากมีเท่าไหร่ก็หมดและราคาแพงด้วย
เพราะ
149,000 159,000
ว่ามันมีเขาใช่ไหม
โธ่
มีพื้นที่ให้เขาเล่น
โคราชนี่ขายโคตรดีและอีกที่หนึ่งที่ไหนรู้ไหมโซนใต้สวนทุเรียนนี่ขายโคตรดี รถแนวนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ
ที่สำคัญไมล์ 9,000 ด้วย
139,000 บาท
139,000 บาท
คันต่อไป Ducati 795 ปี 2012 สีแดงตำหนิมีอะไรบอกขาดนิดหน่อย
12 ใช่บอกขาดนิดนึง
อ๋อมันปีนิดเดียวเนี่ยเอาไปสอยได้เนี่ย
ใช่
นี่ว่างๆเอาได้เย็บเข้าไป นะท่อ
มีแล้ว
slip-on คู่ออกคู่นะ SC ยางใหม่ล้อแดง พันคอท่อเรียบร้อยแล้วกันความร้อน
เรียกว่าก็พร้อมใช้งานนะพี่
นะ สีนี่สดเลยสีแดงนี่สดเลย
ใช่
นะอ้าวดูฝั่งนี้ พร้อมซิ่งพร้อมซิ่ง
ยางนี่คือแบบเต็มๆเลย
ไมล์คันนี้อยู่ที่ 27,000 โล
27,000 โล
109,000 บาท
109,000 บาท
เป็นไง
โคตรเล้า
ราคาเนี่ย ราคา 109,000 เนี่ยปกติคุณจะได้300 400 ซีซีนี่คุณได้800 ซีซีแถมเป็นดูคติด้วย
ใช่
นะสายยุโรปด้วย นะ 109,000 บาทเท่านั้น
109,000 บาทเท่านั้นครับ
นะ คันสุดท้าย Ducati Monster 796 ABS ปี 2014 สีแดง
14
สายหมอบต้องเอาแล้วคันนี้นี่รถคนดังด้วย นะ
นี่ก็ได้แฮนด์หมอบมาเลยนะ
แฮนด์หมอบแล้วปั๊มซ้ายขวาอะดรีนาลีน
ทำแฮนด์หมอบ
นะ นี่โชว์สายพานด้วยคุณจะได้รู้เอ้ยรถเพิ่ง service มาเว้ยสายพานเหลือๆนะอกล่างมีแล้ว นะ
ท่อ
ท่อทรง SC แต่ติดสติกเกอร์
เลดฟิต
CR นะยางรถโซ่2ตูดมดมีแล้ว ไฟท้ายแต่งพร้อมท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้มีแล้ว
กลับ
โอ้โหครบเครื่อง ครบเครื่องรู้เรื่องเลยคันนี้
โซ่สเตอร์ก็เหลือๆเนาะ
เหลือดิ
ใช้งานได้เยอะ
นี่กระปุกโบ้ใหญ่ด้วย นะไมล์คันนี้อยู่ที่
ปึ๊บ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 
23,000 โล
23,000 โล
service ร้านช็อคช็อป ร้านคุณเบิร์ดช็อคช็อปสายพานเปลี่ยนแล้วไดสตาร์ทเปลี่ยนแล้ว
เรา
เท่าไหร่
139,000 บาท
139,000 บาทสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0628352742 ครับ
สโลแกนเดิมความไวเป็นของปีศาจความฉลาด
ความฉลาดเป็นของซามูไร
ความจังไร
เป็นของผมเอง
สวัสดีครับ